สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวหนูกะต๋อง เราจะขอนำเสนอวิธีการแยกชิ้นส่วนปลากาย เพื่อนำมาทำเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารกันครับ จะมีวิธีการทำและวิธีการแยกอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นผมจะขอแนะนำในส่วนของ ตัวปลากายก่อนนะครับ สำหรับปลากายตัวนี้มีน้ำหนักประมาณ สามจุดห้า กิโลกรัม ซึ่งเป็นปลากายแม่น้ำป่าสักที่เรานั้นซื้อได้จากชาวบ้านที่ไปหาปลามาขายให้กับเรา เราก็ซื้อมาเพื่อที่จะเอามาทำเป็นวัตถุดิบในการปรุงอาหารต่างๆ เมนูสำหรับปลากายที่สามารถทำได้นะครับ ก็จะมี ในเรื่องของทอดมันปลากาย ลูกชิ้นปลากราย ทอดปลากราย และลาบปลากายนะครับ ภาษาอีสานจะเรียกปลากายว่าเป็นปลาตองกายนะครับ ซึ่งปลากายนั้นจะมีลักษณะพิเศษก็คือมีจุด วงกลมดำๆเล็กๆนะครับ ตั้งแต่ปลายหางจนไปถึงกลางลำตัวนะครับ ประมาณ เก้า จุดด้วยกันนะครับ ปลาตองกายนั้นเป็นปลาที่อยู่ในน้ำจืด ปลาตองกายจะเป็นปลาที่อาศัยอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆ ซึ่งมีสมาชิกอยู่รวมกันไม่มากนะครับ ปลาตองกายนั้นจะมีปากค่อนข้างจะกว้าง จะกินสัตว์น้ำเล็กๆเป็นอาหารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาเล็กปลาน้อย หรือเป็นแมลงที่อยู่ในน้ำนะครับ เป็นอาหาร ปลาตองกายก็จะมีอยู่ในธรรมชาติโดยทั่วไป โดยบางครั้งก็อาจจะมีมนุษย์เรานั้นนำมาเลี้ยงเป็นอาหารในเทือกสวนไร่นา หรือนำมาเลี้ยงเพื่อเป็น สัตว์เลี้ยงสวยงาม
วิธีการแยกชิ้นส่วนปลากายนั้นนะครับ
ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับเขาจะเรียกว่าการคัวปลานะครับ
ถ้าภาษาอีสาน
การคัวปลานั้นก็คือการ แยกชิ้นส่วนเครื่องใน การขอดเกล็ด แล้วก็การผ่าชำแหละนะครับ แยกเนื้อ แยกชิ้นส่วนออกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการนั้นจะมีอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากนำช้อนรับประทานอาหารนะครับ เราจะทำแบบบ้านๆนะครับ นำช้อนรับประทานอาหารนั้นมาขูดที่ตัวเกล็ดของปลากายนะครับ ขูดไปเรื่อยๆนะครับ จนเกล็ดออกหมด นะครับ เราจะเห็นว่าเนื้อปลากายและหนังปลากายนั้นจะมีสีขาวค่อนข้างจะสดใสนะครับ หลังจากนั้นนะครับเรานำมีดนะครับมาผ่าตรง แผ่นหลังของปลากายนะครับ ผ่าเลาะผ่านก้างออกมานะครับ เพื่อที่ให้เรานั้นได้เนื้อของปลากายมา ให้มากที่สุดนะครับ ในการผ่าก็ต้องระมัดระวังนะครับ เนื่องจากว่าปลากายนั้นตัวค่อนข้างจะใหญ่นะครับ สังเกตจากมือของคุณยายที่ที่ผ่าให้เรานะครับ เมื่อผ่าเนื้อปลาตองกายได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าข้างในนั้นก็จะเป็นเนื้อสีขาวปริมาณมากนะครับ มีเนื้อปริมาณค่อนข้างจะมาก หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการ ผ่าออกมาให้หมดครับ เพื่อที่จะแยกชิ้นส่วนออกมาให้ได้นะครับ เมื่อเราแยกชิ้นส่วนเป็นเนื้อปลากายออกมาได้แล้วนะครับ เราจะขูดเนื้อปลากายออกจากหนังปลากายนะครับ โดยใช้ช้อนอันเดิมนะครับ ขูดเนื้อออกมา ซึ่งค่อนข้างจะใช้แรงขูดพอสมควรนะครับ ขูดออกมาให้หมดนะครับ ในการขูดเนื้อปลากายนี้เราก็จะเห็นว่า เนื้อปลากายนั้น มีค่อนข้างปริมาณเยอะนะครับ ได้เป็นก้อนแล้วก็ค่อนข้างจะเหนียวเนื้อแน่น พอสมควรนะครับ เมื่อได้ชิ้นส่วนออกมาครบหมดแล้วนะครับ เราก็แยกชิ้นส่วนปลาออกมาเป็น ถ้วยๆนะครับ โดยแยกเป็นส่วนหนัง ส่วนเนื้อ แล้วก็ส่วนหัวและส่วนก้างของปลากายนะครับ ซึ่ง ในแต่ละส่วนของปลากายเนี่ยจะสามารถที่จะนำมาทำอาหารได้นะครับ อย่างเช่น หัวและหางก็ทำไปต้มยำได้นะครับ ส่วนเนื้อปลากายก็ทำเป็นลูกชิ้นหรือทอดมันปลากายได้นะครับ ส่วนหนัง เราก็สามารถเอาไปชุบแป้งทอดหรือสับทำลาบได้นะครับ วันนี้ เราจะใช้เมนูการสับทำลาบนะครับ โดยใช้ชิ้นส่วนของเนื้อปลากายแล้วก็หนังปลากายนะครับในการสับเพื่อที่เราจะทำลาบปลากายให้กิน หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ